ชมคลิปนะคะแอฟทักษอรค่ะอวดลีลานะคะแหวกว่ายสุดพลิ้วใต้น้ำค่ะ เรื่องออร่าความสวยความงามนะคะราวกับเจ้าหญิงของนักแสดงสาวแอฟทักษอร ภักสุเจริญ ถือได้ว่านะคะเป็นที่ทราบและก็รับรู้กันดีค่ะสำหรับแฟนๆอยู่แล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นกันในบทบาทปกติทั่วไปค่ะ แต่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวนะคะได้เปิดเผยให้เห็นนะคะมุมมองใหม่ เมื่อสาวแอฟค่ะลงไปแหวกว่ายใต้น้ำนะคะ ในเบื้องหลังการถ่ายทำละครเรื่องล่าสุดนะคะขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอค่ะ โดยนะคะในคลิปค่ะถูกโพสต์ไว้นะคะเผยให้เห็นค่ะความสวยงามนะคะของสาวแอฟค่ะ ที่มีลีลาการแหวกว่ายนะคะราวกับนางเงือกกันเลยทีเดียวค่ะ ด้วยท่วงท่าที่เป๊ะปังดูแพงสุดๆค่ะ เรียกว่าหรูหรานะคะทุกอิริยาบถนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะออร่าเจ้าหญิงค่ะ ก็เปล่งประกายเจิดจรัสทุกย่างก้าวจริงๆค่ะ ก็เอาโมเมนต์นะคะที่เธอนะแหวกว่ายอยู่ในน้ำนะคะเอามาให้ดูค่ะ เรียกว่านะคะขนาดว่ายน้ำก็ยังสวยกันเลยทีเดียวนะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลนะคะจากที่นี่ entertainment.com ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า